สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนพยากรณ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคนอ่านดาวนะคะ ดวงรายวันประจำวันจันทร์ที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนยี่ปีฉลู ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ การงานที่ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์ ผู้ตรวจสอบบัญชีดี ควรหมั่นตรวจสอบด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอ ด้านการเงินควรทำบัญชีรายรับรายจ่าย และตรวจสอบฐานะการเงินของตนเอง ความรัก การอยู่คนเดียว ควรดูแลตัวเอง ถ้ามีคู่ คู่คอยเอาใจใส่สุขภาพซึ่งกันและกัน สุขภาพให้ระวังความดันไขมัน เริ่มป่วย หรือมีอาการไม่ค่อยดี เกี่ยวกับหัวใจ โรคชรา ท่านที่เกิดวันจันทร์ การงาน เจ้าชะตาช่วงนี้มีการสับสน อาจจะมีปัญหา ถูกนินทา ถูกทำร้าย ธุรกิจดูดี แต่อัตราเสี่ยงสูง วิตกกังวลในเรื่องงาน การเงินให้ระวังจะถูกชักดาบ หรือการเงินฝืดเคือง มีการถูกหักหลังเรื่องหนี้สิน คนรัก ความรักคนโสด ขอให้โสดต่อไป ไว้ใจใครไม่ได้จะถูกหลอก คนที่มีคู่แล้วให้ระวังเรื่องอารมณ์ อาจจะถูกทำร้าย ให้ระวังรักสามเศร้า สุขภาพ หมอนรองกระดูก บริเวณ แถวเอวและสะโพก อย่ากังวล อย่าวิตกกังวล ท่านที่เกิดวันอังคาร การงานให้ระวัง จะถูกแทงข้างหลัง ถูกใส่ความ ถูกหักหลัง ถูกโกงธุรกิจ การเงิน ระวังเงินรั่วไหล อย่าเล่นแชร์ลูกโซ่ จะถูกฉ้อโกง ความรัก คนรอบตัวนินทาเจ้าชะตาให้แฟนฟัง หรือแฟนนินทาให้คนอื่นฟัง บางครั้งเจ้าชะตาก็รู้ แต่ปล่อยผ่านไป สุขภาพ การผ่าตัด เจ็บปวดด้านหลังคอบ่าไหล่ ระวังของมีคมบาด แนะนำให้เจ้าชะตาหมั่นทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ท่านที่เกิดวันพุธ การงานช่วงนี้มีการแบ่งเบาภาระ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การทำงานเป็นแบบพี่น้องครอบครัวดูแลกัน มีความสุขกันดี แต่ โครงการเป็นแบบระยะสั้นๆ การเงินมีหนี้สินต้องดูแลผู้อื่นพอกินพอใช้ ถ้าลงทุนให้ลงทุนในหุ้น short sell หรือระยะสั้น ความรักเจ้าชะตากำลังพัฒนาเหมือนพี่น้องมากกว่าเป็นแฟน สุขภาพระวังปวดหลังปวดแขนปวดขา จากอุบัติเหตุในการเดิน ให้ระวังริดสีดวง ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี การงานใกล้เกษียณ ใกล้ปิดโครงการ เตรียมส่งมอบงาน ท่านใช้งานอย่างเต็มที่จนหมดพลังงาน การเงินใช้เงินใกล้หมด ขาดทุนใช้เงินมาก ความรัก อยากอยู่เฉยๆ ไม่อยากมีใครหมดพลังหมดความอดทน สุขภาพ อ่อนเพลีย พักผ่อนน้อย ขาดการออกกำลังกาย แนะนำให้ทำบุญถวายหลอดไฟ ไฟฉาย ถวายเทียนคู่สูงเกินหนึ่งศอก พร้อมไฟแช็กสี่อัน ให้สิ่ง ถวายให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาที่ดูแลเจ้าชะตา เจ้ากรรมนายเวรทั้งอดีตและปัจจุบันของเจ้าชะตา ท่านที่เกิดวันศุกร์ การงานช่วงนี้เบื่อหน่ายไม่อยากทำงานจำเจ เบื่อซ้ำๆซากๆ อยู่ไปวันๆ การเงินรายได้ไม่พออยู่ไปวันๆ ไม่พอใจที่มีแต่ไม่ได้ดิ้นรนหามากขึ้น ไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าใช้จ่าย ความรักเย็นชาจืดชืดไร้อารมณ์ สุขภาพให้ระวังโรคซึมเศร้า ความเครียดสะสม ท่านที่เกิดวันเสาร์ การงานเจ้าชะตาทำงานเกี่ยวกับงานบริการ ทำงานมีหุ้นส่วนสองคนดี งานไม่ลำบาก มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง การเงินมีการจัดสรรปันส่วนแต่ไม่มาก มีโอกาสได้ชำระหนี้คืน หรือมีโอกาสได้เงินคืน ความรักคนโสดให้ระวังคนมีคู่แล้วมาคุยด้วย คนที่มีคู่แล้วต้องเอาใจใส่และดูแลกันให้ดี หมั่นเติมความหวานเสมอ สุขภาพระวังความดันเบาหวานลิ้นปี่ ด้านหลังบริเวณท้ายทอยมีปัญหา